สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มนะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ห้าตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะหาอ่านเพิ่มเติมเนื้อหาต่างๆได้จากหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับ วันนี้หัวข้ออาจจะยาวสักนิดหนึ่ง หัวข้อคือประโยชน์ของทรานซิสเตอร์ช่วยแยกคนทำงานกับคนโง่ที่หลงคิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาด เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นักการเมืองฝ่ายค้านก็ตามนักการเมืองฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยก็ตามนักกิจกรรมสามนิ้วก็ตาม ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็พากันออกมาบูลลี่พากันออกมาด้อยค่าพากันออกมาแดกดัน พากันออกมาเสียดสีมาจิกหัวด่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับกรณีที่ แนะนำเรื่องการเตรียมแผนสำรองฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะการพูดถึงการใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ นายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าถ้าหากว่าเกิดปัญหาระบบมันล่มทั้งหมดเนี่ยการสื่อสารแจ้งข้อมูลมันจะทำได้ลำบาก อาจจะต้องไปใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ในการออกอากาศเพื่อแจ้งเตือนประชาชนได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งเคยใช้มาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ไฟฟ้ามันดับหมดดังนั้นเราต้องเตรียมแผนตรงนี้เอาไว้ด้วยในกรณีที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมา คำพูดนายกก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ แต่ปรากฏว่าคนเหล่านั้นเนี่ยก็ด่าหน้ากันออกมาแล้วก็ปั่นข้อความด่านายกรัฐมนตรีด่าว่านายกโง่บ้างละ ด่าว่านายกปัญญาอ่อนบ้างละแล้วก็อีกสารพัดจะสรรหาคำมาด่ากัน ด่าเขาแล้วยังไม่พอนะครับคนเหล่านั้นยังอวดฉลาดแบบโง่ๆที่หลงคิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดครับ เช่นอะไรบ้างเช่นไปบอกว่าทำไมไม่ใช้มือถือ เช่นไปบอกว่าทำไมไม่ใช้ เอส เอ็ม เอส เช่นไปบอกว่าทำไมไม่แจ้งผ่านอินเทอร์เน็ตเช่นไปบอกว่าทำไมไม่แจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็อีกเยอะแยะไปหมดเลยสารพัดจะเช่นกันเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วการให้เตรียมใช้วิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยมันคือแผนสำรองนะครับกรณีที่เกิดไฟฟ้าดับขึ้นมา มันไม่มีที่ชาร์จแบตมือถือแล้วนี่ครับทีวีดูได้ไหมล่ะครับก็ไม่ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ได้ไหมครับมันก็ไม่ได้อีก ระบบส่งสัญญาณมือถือถ้าล่มขึ้นมาใช้เน็ตใช้อะไรมันก็ไม่ได้นะครับ แต่วิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยสามารถที่จะรับข้อมูลข่าวสารได้ผ่านคลื่น เอ เอ็ม โดยใช้แบตจากถ่านไฟฉายซึ่งชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยเขาคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ หลายบ้านก็ยังมีใช้กันอยู่เลยนะครับก็เลยให้เตรียมการแจ้งข้อมูลข่าวสารเพื่อความช่วยเหลือผ่านช่องทางนี้นะครับเป็นกรณีแผนสำรองเท่านั้นเอง ประการที่หนึ่ง ตั้งสติครับแล้วคิดว่าใครกันแน่ที่โง่นะครับ แล้วที่เลวร้ายนี่คืออะไรคือโง่แล้วมันอวดฉลาดเนี่ยนะครับ อวดฉลาดด้วยการมาดูหมิ่นมาด้อยค่าคนที่เขาตั้งใจทำงานเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านอันนี้แหละคือโง่แล้วอวดฉลาดนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือในยุโรปก็ตามเนี่ยเขาก็ใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ทั้งนั้นแหละครับเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นมา ในถุงนิรภัยหรือว่าถุงเพื่อยังชีพยามเกิดภัยพิบัติจะต้องมีวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับอยู่ในถุงนี้ด้วย เพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่จะเป็นจากทางราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกัน นี่คือประการที่สอง ประการที่สามครับศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีหรือว่า พี เอ็ม โอ ซี เนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าการวางแผนสำรองฉุกเฉินภายใต้ สถานการณ์ที่เลวร้ายถึงขีดสุดเนี่ยนะครับมันคือแนวคิดที่ใช้ในการบริหารความเสี่ยงของนักบริหารเชิงกลยุทธ์ใช้ในการวางแผนรับมือกับสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงซึ่งก็รวมไปถึงภัยพิบัติต่างๆโดยพิจารณาผลลัพธ์เลวร้ายที่สุดที่เป็นไปได้เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือแล้วก็มีจุดมุ่งหมายในการที่จะลดความเสียหายให้ต่ำที่สุดได้อย่างทันท่วงที ในการบริหารจัดการภัยพิบัติ การสื่อสารเพื่อการเตือนภัยแก่ประชาชนเนี่ยถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชน การจัดเตรียมการเตือนภัยในรูปแบบต่างๆให้พร้อมเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เลวร้ายถึงขีดสุด ระบบไฟฟ้าในพื้นที่ประสบภัยล้มเหลว การสื่อสารผ่านระบบคลื่นวิทยุนี่แหละครับ มันคือทางเลือกที่ทุกประเทศเนี่ยเขาเลือกใช้กันเนื่องจากว่าเป็นวิธีการสื่อสารที่สามารถ จะกระจายสัญญาณออกไปได้ไกลที่สุดโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวกลางอย่างสายเคเบิลหรือว่าสายใยแก้วนำแสงหรือว่าไฟเบอร์ออปติกนั่นแหละครับ อย่างเหตุการณ์ภัยพิบัตินิวเคลียร์ฟูกุชิมะไดอิจิเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย รัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็เลือกใช้ระบบคลื่นวิทยุนี่แหละครับในการสื่อสารกับประชาชนของเขาเหมือนกัน สำหรับเครื่องรับวิทยุหรือว่า Radio Receiver เนี่ยนะครับหลายคนจะติดปากกับคำว่าวิทยุทรานซิสเตอร์เนื่องจากว่าเครื่องรับวิทยุ ในยุคเริ่มแรกเนี่ยเราใช้ทรานซิสเตอร์เนี่ยแหละครับเป็นองค์ประกอบสำคัญในวงจรแปลงสัญญาณวิทยุให้กลายเป็นเสียง แต่เนื่องจากว่าการพัฒนาของวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีเนี่ยทำให้ปัจจุบันผู้ผลิตหันไปผลิตวิทยุที่ใช้วงจรรวมหรือว่า ไอ ซี ซึ่งมีราคาถูกกว่าและก็มีประสิทธิภาพมากกว่ากันหมดแล้วนะครับแต่คนไทยเราก็ยังติดปากเรียกคำว่าวิทยุทรานซิสเตอร์ซึ่งก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละครับ รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยให้ความสำคัญกับการวางแผนในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาโดยตลอด ทำให้ส่วนราชการก็ตามหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของไทยก็ตามเนี่ยมีแผนงานในการรองรับการบรรเทาสาธารณภัยที่ดีเพียงพออยู่แล้วนะครับทำให้นายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรเป็นพิเศษหรอกครับ เพียงแค่ย้ำเตือนถึงสิ่งสำคัญเนื่องจากว่าทุกแผนงานมีการเตรียมการล่วงหน้าเอาไว้หมดแล้วนะครับภายใต้วิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับ สารส้มบอกว่า เอาละถ้าหากเราพิจารณากันอย่างมีสติเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าใครกันแน่ที่พยายามจะช่วยเหลือประชาชนที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติอย่างตั้งใจและเตรียมพร้อมในทุกสถานการณ์ กับใครกันแน่ กับคนกลุ่มไหนกันแน่ที่พยายามจะออกมาขัดแข้งขัดขาพยายามจะเล่นการเมืองน้ำเน่า ราวกับสวะลอยน้ำที่ขวางทางระบายน้ำอย่างนั้นแหละครับ ไร้ประโยชน์ในการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างสิ้นเชิงในเวลาวิกฤตใครกันแน่ครับ